คุณรู้หรือไม่ว่าการประชุมสุดยอดเอเปกครั้งนี้กำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในสายตานักการเมืองไทย นี่อาจเป็นโอกาสทองที่ อนุทิน จะได้พูดคุยกับผู้นำโลกอย่างใกล้ชิดรวมถึงนั่งโต๊ะเดียวกับทรัมป์ซึ่งแน่นอนว่ามันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังสูงสุด แต่มาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ให้ละเอียดกันเถอะ เพราะมันไม่ใช่แค่การเดินทางธรรมดา แต่เป็นการเปิดประตูสู่การสนทนากับบรรดาผู้นำระดับโลก และยังมีเรื่องสแกมเมอร์ที่น่าสะพรึงกลัวที่โรมแฉออกมาอีกด้วยลองนึกภาพดูสิถ้านักการเมือง7คนตกเป็นเหยื่อลวงโกงแบบ นี้มันคงกระทบถึงความเชื่อมั่นในระบบการเมืองของเราเลยทีเดียว แต่มาถึงจุดที่น่าสนใจยิ่งขึ้น การประชุมเอเปกหรือ Asia Pacific Economic Cooperation เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่รวมประเทศต่างๆในเอเชียแปซิฟิกเพื่อส่งเสริมการค้าและความร่วมมือทางเศรษฐกิจ โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นตัวอย่างเช่นปัจจุบันมีสมาชิกถึง 21 ประเทศรวมถึงไทยสหรัฐและจีนเป็นต้น นี่คือเวทีใหญ่ที่ผู้นำจากทั่วโลกมารวมตัวเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสำหรับอนุทิน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยการได้ไปร่วมโต๊ะทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ ถือเป็นโอกาสพิเศษที่จะนำเสนอประเด็นสำคัญของไทย เช่นการต่อสู้กับสแกมเมอร์ที่กำลังแพร่ระบาดในยุคดิจิทัลนี้ ข่าวด่วนจากสายการบินนี้ชี้ให้เห็นว่าโอกาสดีๆกำลังรออยู่จริงๆ แต่ที่นี่มันยังแฝงไปด้วยเรื่องราวที่อาจทำให้ใครหลายคนตกใจ โรมซึ่งน่าจะหมายถึงแหล่งข่าวหรือผู้เปิดเผยได้แฉเรื่องสแกมเมอร์ที่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง7คน มันเป็นเหมือนกับการเปิดตู้เย็นที่เต็มไปด้วยความลับมืด เพราะถ้านักการเมืองที่ควรเป็นตัวอย่างที่ดีล้มเหลว เพราะความโลภหรือความประมาทมันคงทำให้ประชาชนสงสัยในความซื่อสัตย์ของระบบการเมืองทั้งหมด และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไป การหารือระหว่างผู้นำโลกมักไม่ใช่แค่การพูดคุยสบายๆ แต่เป็นการต่อรองผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ข้างหลังถ้าเราเห็นโอกาสดีในสายตาอนุทินมันอาจเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังจะได้ประโยชน์จากพันธมิตรเหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังไม่ให้เรื่องสแกมเมอร์กลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกใช้ต่อต้านเราในเวทีระหว่างประเทศ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจข่าวการเมืองมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลย เอเปกไม่ใช่แค่ชื่อย่อแต่เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ประเทศต่างๆในเอเชียและแปซิฟิกทำงานร่วมกันเพื่อสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนตัวอย่างคลาสสิกก็คือการประชุมเอเปกที่ผ่านมาได้นำไปสู่ข้อตกลงการค้าเสรีหลายฉบับ ซึ่งส่งผลดีต่อการส่งออกของไทยเช่นผลไม้หรือสินค้าอุตสาหกรรมถ้าอนุทินได้พูดคุยกับทรัมป์มันอาจเปิดโอกาสให้ไทยเข้าถึงตลาดสหรัฐได้มากขึ้นแต่ก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยออนไลน์ควบคู่ไปด้วยเพราะสแกมเมอร์กำลังพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วใหม่ นะว่าจะเป็นการหลอกลวงผ่านโทรศัพท์หรือสื่อสังคม ลิงก์สำคัญสำหรับการติดตามข่าวล่าสุด ข่าว https://www.thairath.co.th/new วิดีโอ https://www.thairath.co.th/video หนังสือพิมพ์ https://www.thairath.co.th/newspaper ไทยรัฐทีวี https://www.thairath.co.th/tv ไลฟ์สไตล์ https://www.thairath.co.th/lifestyle กีฬา https://www.thairath.co.th/sport บันเทิง https://www.thairath.co.th/entertain ดวง https://www.thairath.co.th/horoscope หวย https://www.thairath.co.th/lottery นิยาย https://www.thairath.co.th/novel ช้อปปิ้ง https://www.thairath.co.th/shopping Money https://www.thairath.co.th/money Mirror https://mirrorthailand.com/ ไทยรัฐ https://plus.thairath.co.th/live https://www.thairath.co.th/tv/live วันที่เผยแพร่ 30 ตุลาคม 2568 เวลา 8:27 น.หมวดหมู่ หนังสือพิมพ์ https://www.thairath.co.th/newspaper การเมือง https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/polity ไทยรัฐฉบับพิมพ์ ข่าวที่น่าสนใจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง วันแรกใช้จ่ายคึกคักคนละครึ่ง plus นายกปลื้มยอดเงินสูง ลั่นลุยเฟส 2 กลุ่มตกหล่น https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/lotion/2892268 นี่บอกเลยว่าการช่วยเหลือเศรษฐกิจในประเทศกำลังเดินหน้า เต็มสูบถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการหรือคนใช้จ่ายก็คงรู้สึกถึงความต่างเลยล่ะ กษัตริย์จิกมีพระราชินีร่วมอาลัยพระพันปีหลวงทรงร่วมพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/lotion/2892266 เหตุการณ์สำคัญทางราชการที่สะท้อนถึงความเคารพและเอกภาพในสังคมไทย จุลินทรีย์ปนเปื้อน ญาติมหงไทย อย.ตรวจพบผิด 3 ข้อหาเปิดใช้ต้องหมดใน 3 เดือน https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/lotion/2892027 เตือนภัยเรื่องคุณภาพสินค้าทางการแพทย์ที่ต้องไม่ละเลย เพราะมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราโดยตรง ให้ออกสอบวินัยพันตำรวจโทสีเทาโยงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลวงเทรดหุ้น https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/lotion/2892022 อีกหนึ่งตัวอย่างของการต่อสู้กับอาชญากรรมไซเบอร์ที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้น หนู จี้ ฮุนมาเนต ต้องจริงใจให้เร่งถอนอาวุธตั้ง3อนุปราบสแกมเมอร์ https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/politics/2892018 นี่อาจเป็นการเรียกร้องที่หนักแน่นสำหรับการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ในวงกว้าง คอลัมน์หนังสือพิมพ์ https://www.thairath.co.th/newspaper/column และดูทั้งหมด https://www.thairath.co.th/newspaper/column เศร้า วิเคราะห์การเมือง เรื่อง ลับลมคมใน ชักที https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/politics/2892067 วิเคราะห์ลึกถึงความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่อาจซ่อนแง่มุมที่น่าสนใจ วิเคราะห์การเมือง https://www.thairath.co.th/newspaper/column/วิเคราะห์ ทุนการเมืองร้อนๆ https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/politics/2892160 กล้าได้กล้าเสีย https://www.thairath.co.th/newspaper/column/glade วาจาพาเซง https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/politics/2892124 สำนักข่าวหัวเขียว https://www.thairath.co.th/newspaper/column/greenhead สหรัฐกัมพูชาชื่นมื่น https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/foreign/2892136 เปิดฟ้าส่องโลก https://www.thairath.co.th/newspaper/column/worldsky MOU สำคัญต้องโปร่งใส https://www.thairath.co.th/newspaper/column/category/politics/2892144 บทบรรณาธิการ https://www.thairath.co.th/newspaper/column/editor แต่มาถึงจุดที่อาจทำให้บางคนเห็นต่างกัน การประชุมระหว่างผู้นำโลกมักถูกมองว่าประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมหรือเปล่า และการแฉสแกมเมอร์ของนักการเมือง7คนนี้มันเป็นการเปิดเผยที่จริงใจหรือแค่การเล่นเกมทางการเมืองเพื่อโจมตีฝ่ายตรงข้าม ถ้าคุณคิดว่าอนุทินกำลังใช้โอกาสนี้เพื่อประโยชน์ของชาติคุณเห็นด้วยไหม หรือว่ามันอาจเป็นการเปิดทางให้ปัญหาใหม่ๆเข้ามาแทน บอกเราฟังในคอมเมนต์สิว่าคุณมองอย่างไร เราต้องการฟังความคิดเห็นที่หลากหลายเพื่อสร้างการสนทนาที่มีคุณค่า